<laughs> สนุกนะไม่ค่อยอยากแทงหรอกแสบมือ <laughs> เป็นไง อ่อยไว้หน่อยเหลือไว้ให้หมามันแดก
นะ เอางี้แล้วกัน นะ ช่วยหน่อยพันห้า
นี่เองอย่าเอาเงินพันห้ามาซื้อใจนักเลงคนอย่างข้าเลย
เสียงเป็นไรอ่ะ อ่ะสามพันห้าพันเจ็ดพันโอเคไหมเก้าพันหมื่นสองหมื่นห้าหมื่นแปดอ่ะ
โอ้ยเว้นเวลาให้ข้าตัดสินใจบ้าง
สองหมื่นเอาก็เอาไม่เอากลับแล้ว
เอาสิวะ ผมผีที่ไหนจะมี
นี่ไง
ตกลงตามนั้น
สองพัน
สองพันหายไปหมื่นแปด
เฮ้ย ไปเล่นที่อื่นได้ป่าวะ กูรำคาญ มึงให้กูแทงสนุกแทงมึงเนี่ย
อ้าวอ้าว ไอ้สัตว์ อย่าพูดคำนี้กับกูอย่างนี้นะ นักเลงนะ เฮีย สายนักเลงนะกูเดินมาเยอะแล้ว ถ้ามึงรู้ว่าหลังกูสักอะไรเนี่ยมึงจะไม่พูดคำนี้กับกูหรอก
เชี่ยดิ เอาป่ะ
เสียงอะไร
มีด แหลมเชียว
พี่ พูดก็พูดเถอะ ผมสักเมตตาไม่ได้สักคงกระพัน ผมไม่ได้เดินสายนักเลงหรอก แต่ทางเนี้ยมีพี่อยู่แล้ว ผมก็อุ่นใจ ทางใครทางกันแล้วกันพี่นะ มึงจะอยู่รับมีดแทนกูก็เชิญ ลาแล้วพี่
มา มาตุลาครับ
พูดเชี่ยอะไรแม่ง